สวัสดีครับ <coughs> ช่องแบ่งกันเก็บนะครับผม <coughs> ครับผมนี่คือช่องแบ่งกันเก็บนะครับผม ครับวันนี้ต้อง ขออภัยอีกแล้วนะครับผมมาค่ำๆมาดึกๆนะครับผมเพราะว่าพอดีทำธุระอยู่นะครับผมต้องกราบขออภัยครับผมเอาซะหน่อยเนาะนะครับผมคลิปนี้กว่าจะเสร็จก็ประมาณ3 ทุ่มโดยประมาณถัวเฉลี่ยเนาะนะครับผม ครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านเห็นอย่างนี้ปุ๊บ พระองค์นี้คู่นี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเห็นปุ๊บก็เก็ตเลยว่าคือพระอะไรนะครับผมใช่ครับนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงรายละเอียดเลยเนาะ ครับนี่คือนะครับ คลิปนี้เป็นแพ็คคู่เนาะนะครับผม ครับพระคู่นี้นะครับผมพระผงนะครับผมคู่นี้คือนะครับผมพระของท่านหลวงพ่อไพฑูรย์นะครับผมวัดโพนิมิตรหรือบางท่านเรียกสั้นๆว่าหลวงพ่อทูลนะครับหลวงพ่อทูลวัดโพนิมิตรนะครับผม เป็นพระหนึ่งในพระนิยมและเป็นพระหนึ่งใน ลูกศิษย์ลูกหาบอกเล่าว่าใช้ดีให้บอกต่อนะครับคล้ายๆจบพนะครับใช้ดีจึงบอกเพื่อนนะครับให้บอกต่อได้เลยนะครับผมว่า หลวงพ่อไพฑูรย์ท่านเน้นทางด้านเมตตามหาลาภเป็นหลักนะครับผมนะครับหลวงพ่อไพฑูรย์วัดโพนิมิตรผมเชื่อว่าน้อยคนนักที่เล่นพระแล้วไม่รู้จักหลวงพ่อไพฑูรย์หรือหลวงพ่อทูลวัดโพนิมิตรนะครับ พระสององค์นี้จะบอกตรงๆว่าเป็นรุ่นสองก็ว่าได้นะครับผมนะครับพระของท่านจริงๆนะไม่ว่ารุ่นไหนขอให้ทันท่านเถอะรับรองต่อไปจะมีราคาไกลและที่ผมเอามาลงเนี่ย ก็เนื่องจากว่าพระชุดนี้ มีเก๊ระบาดแล้วครับนะครับต้องระวังหน่อยนะครับผมเนื้อหานี่เป็นหลักก่อนเลยนะครับพิมพ์ทรงนี่เป็นรองเลยนะครับเพราะว่าพิมพ์ทรงเนี่ยเขาถอดพิมพ์ได้ครับนะครับแต่ว่าเนื้อหาเขาทำไม่ได้เพราะว่ารุ่นนี้ เป็นรุ่น2ก็จริงนะครับสร้างไว้ปีประมาณ1111ถึง12นะครับส่วนรุ่นแรกก็สร้างประมาณ09ถึง10โดยประมาณนะผมถัวเฉลี่ยให้นะ รุ่นแรกนะครับผมของท่านหลวงพ่อไพฑูรย์ตอนนี้ราคาขยับไป แหมก็เยอะพอสมควรเนาะมากเหมือนกันแหละเอาว่าอาจจะถึงหลักหมื่นแล้วนะครับผม แนะนำก่อนเลยก่อนอื่นผมแนะนำเลยว่าเก็บซะแต่เนิ่นๆนะครับอย่ารอให้ราคาแพงแล้วเดี๋ยวท่านมาเก็บทีหลังเนี่ยแล้วจะต้องว่าโอ้ตบเข่าตีเข่าว่าเสียดายลูกนี้เอาซะกันซื้อซะกันตั้งแต่ตอนนั้นนะนิมนต์ซะตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็จบแล้วนะครับ จะได้ไม่ต้องซื้อแพงนะครับ พระของท่านสององค์นี้จับตาดูดีนะครับผมนะครับดูองค์แรกครับ เป็นพิมพ์คล้ายๆอกครุฑเศียรบาทนะครับผมซึ่ง เป็น pattern ของต้องบอกว่าเป็น pattern เลยนะ ของท่านหลวงพ่อทูลวัดโพนิมิตรนะครับผมส่วนองค์นี้แน่นอนครับถอดพิมพ์และล้อพิมพ์นะครับของหลวงพ่อโต บางกระทิงนะครับผมสององค์นี้เชื่อไหมครับถ้าเราไม่นับรุ่นแรกนะ สององค์เนี่ยเป็นพระที่เป็นพื้นมาตรฐานของท่านหลวงพ่อทูลวัดโพนิมิตร อย่างแท้จริงเลยนะครับและก็มีอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นรุ่นของอีกพิมพ์หนึ่งนะ เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์ขุนแผนนะครับ หลัง กุมารถือดาบมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนั้นก็เป็น pattern ไปแล้วนะครับเป็นมาตรฐาน pattern ของท่านหลวงพ่อทูลวัดโพนิมิตรเช่นเดียวกันนะครับผมเหมือนกันเนี่ยครับนะครับสององค์เนี้ยใครเห็นก็ต้องรู้อ่ะเป็นไปไม่ได้เลยที่คนเล่นพระแล้วจะไม่รู้จักว่าเฮ้ยสององค์นี้เป็นหลวงพ่ออะไรยกเว้นนะ ไม่ได้ศึกษาลึกๆหรือว่าไม่ได้เข้าไปดู ตั้งแต่สมัยย้อนหลังจากนี้สักประมาณสัก15ปี20ปีนะ15ปีก่อน20ปีเนี่ยถูกเขาไล่เก็บกวาดหมดเลยนะครับพอ15ปี20ปีให้หลังตอนนี้ที่ผมมานำมาเสนอเนี่ย ก็เพราะมันมีของเก๊แล้วไงนะครับและผมก็บอกไว้ในคลิปอยู่บ่อยๆเสมอว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่พระนั้นๆนะครับวัดนั้นๆพระรูปนั้นๆนะครับเกจินั้นๆมีของเก๊ระบาดเมื่อไหร่แปลว่าพระชุดนั้นๆจะมีราคาแพงและกำลังจะมาแน่นอนนะไม่ใช่กำลังจะมาเนาะนะครับผม ปัจจุบันนี้นะครับต่อองค์นะครับอกคุดเสียนบาทอย่างเงี้ยเบาๆก็ต้องพันอัพนะครับ ยิ่งองค์นี้ ไม่มีใครไม่รู้จักเหมือนกันเนี่ยเบาๆก็ต้องพันอัพเช่นกันนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตมาเปิดแพ็คคู่แบบราคาที่ท่านจับต้องได้แล้ว เอาไปก่อนเนี่ยผมเก็บเก่าใช่ไหมครับนะครับ เอาไปเป็นเขาเรียกว่าเอาไปเป็นไอดอลเลยดูเนื้อหาเลยว่าเฮ้ยของแท้กับของเก๊มันจะต่างกันยังไงถ้าเรามีของแท้ไว้ในมือก่อนเนี่ยมันรู้สึกมันจะโล่งใจไงนะครับผมแล้วก็ไปเจอของเก๊ปุ๊บเราสามารถวัดเนื้อได้เลย แล้วพระของท่านหลวงพ่อทูลวัดโพนิมิตรเนี่ยผมบอกได้เลยว่า เป็นพระที่ลูกศิษย์ลูกหาขึ้นกันมากเพราะว่าใช้เมตตาค้าขายได้ดี นะครับเมตตามหาลาภอาราธนาก็ขึ้น นะครับผมนะผมคงไม่ต้องพูดเยอะกว่านี้แล้วไม่รู้จะเชียร์ทำไมเพราะว่าเราก็มีแค่2องค์เนาะนะครับแนะนำก็คือแนะนำดีกว่านะครับผมอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมเปิดราคาไปก่อนนะครับผมเผื่อใครเอาได้ก็เอาไม่ได้ไม่ว่ากัน คู่นี้เอาไปนะครับผมแพ็คคู่นะองค์เดียวก็พันกว่าแล้วนะองค์เดียวก็พันกว่าแล้วแต่สภาพนะครับผมแต่ผมให้คู่นี้นะครับเอาไปนะครับผม 1,700 บาท1,700 บาทรวมส่ง EMS หรือ Kerry ให้ด่วนๆนะครับลูกค้าเก่านะครับลูกค้าใหม่ก่อนลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดงดต่อ ลูกค้าเก่ายังได้ลดอีก 10% นะครับผมจะเหลือเท่าไหร่ก็ไปคิดเอาเองแล้วเดี๋ยวก็เศษก็ปัดออกฮะเท่ากับว่า 1,700 บาทได้ไป2องค์เน้นๆ เอาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวต่อมาต่อไปเนี่ยสมมุติว่าอีกปีนึงอีก2ปีเขาเล่นกัน 3-4 พัน 4-5 พันโอ้ท่านจะบอกว่ารู้งี้เชื่อช่องแบ่งกันเก็บก็ดีเก็บซะก่อนก่อนที่ราคามันจะพุ่งไกลกว่านี้นะครับผมอ่ะ พูดแค่นี้ก็พอเนาะผมไม่เล่นพระเก๊ใครดูพระผมเก๊ผ่านได้เลยนะโอเคแค่นี้ก็พอ ครับผม 1,700 บาทได้ไปทั้ง2องค์คุ้มๆนี่คือพระของท่านหลวงพ่อไพฑูรย์วัดโพนิมิตรนะครับสร้างไว้ปีพ.ศ. 2512นะครับหลวงพ่อไพฑูรย์วัดโพนิมิตรเป็นใครไปถามหลวงปู่โต๊ะเลยศิษย์หลวงปู่โต๊ะเนี่ยรู้จักดีเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหลวงพ่ออีกหลายรูปนะที่ ดังๆอ่ะนะครับผมส่วนใหญ่จะรู้จักกับหลวงพ่อไพฑูรย์แล้วก็หลวงพ่อไพฑูรย์เนี่ยจะเป็นรุ่นน้องหลวงปู่โต๊ะนะครับผมแล้วก็ไปไหนมาไหนก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะพ่วงกันไปด้วยนะครับเหมือนกับหลวงพ่อสดอ่ะนะครับผมแต่ว่าหลวงพ่อไพฑูรย์อายุจะอ่อนกว่าไงแต่ก็ได้ไปร่วมปลุกเสกทุกพิธีกับท่านหลวงปู่โต๊ะแห่งวัดประดู่ฉิมพลีด้วยล่ะเก่งไม่เก่งก็คิดดูอ่ะนะผมเอาพูดแค่นี้ก็พอดีกว่าเนาะเอาเป็นว่าอย่าเห็นว่าเฮ้ยราคาถูกแล้วเฮ้ยมันจะแรงไหมจะดังไหมพระจะเก่งไหม พระทุกชนิดครับ พระทุกรูปทุกองค์เลยนะครับถ้ามีราคาขึ้นมาเมื่อไหร่นั่นแปลว่า ประสบการณ์ต้องดี แปลว่าประสบการณ์ต้องดีครับถึงจะมีราคาขึ้นมา นักนิยมนักสะสมหรือว่าคนเล่นพระเนี่ยเขาก็จะดูที่ประสบการณ์ด้วยแล้วก็จะดูที่พระนั้นๆด้วยว่าสุปฏิปันโนหรือเปล่า เนี่ยผมพูดแค่นี้ก็พอแล้วเนาะอ่ะโอเคนะครับผม 1,700 บาทไม่ลดงดต่อนะครับสำหรับลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่า 10% เช่นเคยนะครับผมไม่บวกเพิ่มลดเพิ่มใดๆมีเศษเดี๋ยวปัดให้โอเคนะครับผม มาครับใครต้องการนะครับเก็บตั้งแต่เนิ่นๆนะครับก่อนที่ราคาจะไปไกลนะครับผม ต้องการปุ๊บให้แคปหน้าจอนะครับผมแล้วส่งมาครับที่ ID Line นะครับผมหมายเลข 0846786958 ย้ำ หมายเลข 0846786958 เบอร์นี้ไลน์นี้นะครับผมขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนเท่านั้นนะ ห้ามส่งพระอะไรให้ผมดูให้ผมเช็คหรือแม้แต่จะเช่ายังทำไม่ได้ก็เป็นอันเข้าใจแล้วเนาะบอกไปหลายคลิปแล้วนะครับผมใครต้องการก็นะครับผมแคปหน้าจอเลยครับแล้วก็ส่งมาครับที่ ID Line หมายเลข 0846786958 เบอร์นี้ไลน์นี้ขอเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนเนาะนะครับผม 0846786958 ครับผมขออนุญาตงดรับโทรศัพท์นะครับผมโอเคเนาะเดี๋ยวมาส่องกันสักหน่อยดีกว่าเดี๋ยวมันจะค่ำไปเดี๋ยวมันจะดึกไปเนาะ เดี๋ยวมันจะดึกไปอึ๊บอึ๊บโอ้ย นี่ครับเนื้อต้องเป็นอย่างนี้นะ แล้วดูหน้าตาครับ เดี๋ยวให้ดูหลังยันเลยดีกว่านะ น่าเก็บมากเพราะว่าเป็นหนึ่งในพระสากลมาตรฐานของท่าน หลวงพ่อไพฑูรย์หรือหลวงพ่อทูลวัดโพธิ์นิมิตรเลยนะครับผมแล้วลองคิดดูนะอีกหน่อยถ้าแรงขึ้นมาเนี่ยราคาจะไปเท่าไหร่ครับนะครับถ้านึกถึงพุทธคุณนะครับใครเล่นสายมูนะครับผมไม่ต้องคิดอะไรเลยเชื่อผม ดูเงินในกระเป๋าเลยเฮ้ยเอาได้เปล่าเราเอาได้ไหมเก็บได้ไหมนะครับสละเวลาจากไปเที่ยวไปซื้อของที่มันไม่จำเป็นหรืออะไรเงี้ย ก็สามารถเก็บพระได้เลย นะครับผมเท่านั้นเองนะครับผม คนเก็บพระนี่ผมบอกตรงนะต้องมีจิตใจที่มั่นคงแข็งแรง นะครับก็เหมือนเราซื้อทิ้งซื้อขว้างไปแล้วอะเราก็ซื้อไปแล้วเหมือนกับเรากินข้าวกินอะไรไปแล้วอะ ถ้าคิดอย่างนั้นได้นะคุณจะเก็บพระได้เยอะเลยนะครับการเวลาผ่านไปนะถ้าคุณไม่ได้คิดถึงพุทธพาณิชย์ นะครับก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรถ้าคิดถึงพุทธพาณิชย์ปุ๊บคุณต้องเล่นให้เป็นนะครับอย่างเช่นบางคนเก็บพระนี่ยังไม่รู้จะขายใครขายไม่เป็นพอไปขายคนอื่นที่เขาไม่ได้เล่นในสายนี้หรือว่าต่อให้เล่นในสายนี้ต้องดูก่อนว่า พระนั้นๆชุดนั้นตอนนั้นแรงหรือไม่แรงหรือว่า ราคาตกไม่ตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมพอไปสายตรงสายตรงยังไม่เอาก็เขวละพอสายตรงไม่เอาเขวละ คนอื่นเขาจะเอาเยอะแยะมันไม่เกี่ยวเนาะเล่นพระต้องจิตใจต้องมั่นคงครับนะครับแล้วก็อย่าระวังกลัวไม่ต้องกลัวใครสวด ระวังกลัวคนสวด ระวังอย่าให้ใครสวด เรามั่นใจของเราเราก็ลุย ผิดก็เพราะเรา นะครับไม่ใช่เพราะเขา ถูกก็เพราะเราก็ไม่ใช่เพราะเขาอีกนะ สวยไหมครับ ดูเนื้อหาเลยผมอยากให้เอาไปแล้วไปเก็บไปดูเนื้อหาเลยนะครับผมแล้วก็เอาไปเป็น วัคซีนป้องกันพระเก๊ได้เลยนะครับผมนะครับเล่นพระต้องหนักแน่นนะครับอย่าลืมนะครับ อ่ะโอเค คลิปนี้เท่านี้ก่อนและอย่าลืมกดติดตามคลิปต่อไปนะเบามากราคานี้ 1,700 บาทได้ไปทั้ง2องค์ลูกค้าเก่ายังลดอีก 10% น่ะ โอเคสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ